ส่งท้ายปีเก่าอย่างคึกคัก พร้อมเสิร์ฟความม่วนแบบเต็มคาราเบล นำทีมโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น จัดหนักจัดเต็มแถลงข่าวสุดยิ่งใหญ่กับงานมหกรรมหมอลำเฟสติวัล ร้อยแก่นสารสิน ณ เฮือนโบราณ ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และอาหารจังหวัดขอนแก่น ตามแผนปฏิบัติราชการของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม และกาฬสินธุ์โดยมาในคอนเซปต์โดนใจแห่งปี หมอลำตำแซบ รวบตึงทุกความสนุกความบันเทิงและเอกลักษณ์ประเพณีอันงดงามของภาคอีสาน งานใหญ่งานยักษ์ที่รวมความฟินไว้เต็มรูปแบบ และภายในงานยังมีไฮไลท์เด็ดสำคัญที่ห้ามพลาดคือ พิธียกอ้อยอครู วิถีวัฒนธรรมและความเชื่อบูชาพ่อครูแม่ครู ไหว้ครูหมอรำที่ยิ่งใหญ่แห่งภาคอีสาน และชมขบวนสีสันดลใจ ขบวนแห่หุ่นเซียงยืนที่ตื่นตาตื่นใจสุดๆรวมไปถึงคอนเสิร์ตแสงสีเสียงที่ทุกคนรอคอย ตลอด ห้า วัน ห้า คืนเต็มมาม่วนมาจอยกันได้ค่ะ
ในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับ เป็นช่วงที่ พี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับบ้านนะฮะ คนขอนแก่นก็จะกลับบ้านนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะฮะ เราก็มองไปถึงเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้าถ้า เราได้จัดงานนะครับ ให้มันมีความคึกคักคึกคืนเนี่ย คนเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ทางธนาคารแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาก็ยืนยันว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจังหวัดเนี่ยมันมันจะดีขึ้นนะฮะนั้นก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันในสองส่วนด้วยกันของภาคเอกชนเขาก็จัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเขาดาวแล้วก็โดยเฉพาะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เนี่ย ภาคเอกชนเขาจัด ปลาร้าหมอลำ อีสาน to the world ของเราก็เป็นมหกรรมหมอลำ นะฮะหมอลำร้อยแก่นสารสินนะครับโดย โดยเราก็มีข้อตกลงกันว่าถึงจะเป็นงานคนละส่วนแต่มันมีส่วน ที่มันมันทับซ้อนกันอยู่คือเรื่องของหมอลำแล้วก็เรื่องของอาหารอีสานที่ถือว่าเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญนะฮะที่มันจะช่วยสร้างธีมเมืองขอนแก่นในช่วงนั้นนะฮะเหมือน เอ่อเอ่อประเทศอเมริกาเนี่ยมีมีเทศกาลเขาเนี่ย บางเมืองเนี่ยมีดนตรีทั้งเมืองเลย ซึ่งซึ่งดึงดูดให้คนจากทั่วโลกเลยไปเที่ยว ทีนี้ของเราเนี่ย นะฮะเรื่องหมอลำเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าคนที่อยู่ในแวดวงของหมอลำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนะฮะพนักงานนะครับเนี่ยประมาณเกือบ สี่หมื่น คน นะครับแล้วก็ทำรายได้ มูลค่าการตลาดปีนึงนี่ประมาณ หกพัน ล้าน นะครับซึ่งซึ่งไม่น้อยแล้วก็บางวงเนี่ยได้รับการยอมรับไม่แสดงเฉพาะภาคอีสานแสดงไปถึงภาคใต้ภาคกลางนะฮะซึ่งไอ้ไอ้ตรงเนี้ยผมก็มองว่ามันมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญในการที่จะสร้างอัตลักษณ์ให้มีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับเป็นจุดขายของของอีสานบ้านเราว่าเวลาคุณกลับมาเนี่ยถ้าเราในช่วงนั้นนะครับเราก็ขอความร่วมมือภาคเอกชนด้วย โดยเฉพาะสถานบริการต่างๆว่าเราอยากเห็นทั้งเมืองเนี่ยวันนั้นเนี่ยมีมีกลิ่นอายของหมอลำ แล้วก็อาหารอีสานนะครับในช่วงนั้นเป็นการนอกจากจะเป็นการต้อนรับพี่น้องคนขอนแก่นเราที่จากบ้านไปนานได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เขาเคยสัมผัสเมื่อตอนเป็นเด็กนะครับเมื่อตอนอยู่คุณพ่อคุณแม่นะครับก็ยังเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะที่ ทำให้เรามีความแตกต่างจากภาคอื่นๆนะครับถ้าเราจะจัดคอนเสิร์ตธรรมดามันก็ไม่ต่างจากที่อื่นนะฮะเราไปเทศกาลอาหารธรรมดาไม่ใช่อาหารอีสานก็ที่อื่นก็มีนะฮะเราเรามาเอาจุดที่ของ จุดแข็งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเรามาต่อยอดนะฮะเอามาเชิดชูแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ยผมยืนยันว่าหมอลำเนี่ยตอนนี้เริ่มโกอินเตอร์ละ บางวงเนี่ยไปแสดงถึงออสเตรเลีย แล้วก็บางวงนี่ก็เซ็นสัญญาที่จะไปเดินสายที่อเมริกาหรือยุโรปนะฮะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมผมถือว่าถ้าเราสามารถทำให้คือดนตรีมันเป็นภาษาสากลอยู่แล้วนะฮะแล้วผมเชื่อว่าจังหวะ ทำนองของหมอลำเนี่ยมาเล้าใจนะฮะต่างชาติต่างภาษาฟังถึงไม่เข้าใจนะฮะภาษาแต่ผมเชื่อว่านะฮะมันสามารถที่จะรับได้ถึงความสุนทรียภาพของของดนตรีที่ ที่ ภาคอีสานเรามีอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นวัตถุประสงค์สำคัญที่เราจัดงานขึ้นในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ต่อด้วยเขาดาวนะในก็เป็นสอง part ด้วยกัน part เอกชนก็จะจัดแถวแถวโรงแรมแก่น แถวถนนไก่ย่างเป็นหลัก ของเราก็จะมาเสริมนะฮะที่หน้าศาลากลางอันนี้ก็เป็นเป็นงบประมาณของทางราชการนะครับอืมบางทีวงที่จริงๆเราก็อยากได้วงดังๆใหญ่ๆบางทีมันก็ติดที่ว่าบางวงเนี่ยเขาไม่ว่างเลย ถ้าอยากได้ก็ต้องปีหน้าหรืออีกสองปีข้างหน้านะฮะเราก็พยายามหาวงที่ที่ใหญ่ๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันมันต้องสอดรับกับงบประมาณคือวงที่จะมาแสดงต้องเป็นหมอลำที่อยู่ในกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินงั้นห้าวันห้าคืนเนี่ยก็จะสลับกันมาเป็นหมอลำขอนแก่นมั่งสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะฮะสลับผลัดเปลี่ยนกันไปก็ก็ยืนยันว่ามีความสนุกสนานไม่แพ้กันนะครับคือวงดนตรีที่วงหมอลำที่มาจากแต่ละจังหวัดนี้ก็ก็ได้รับการยอมรับจากพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนั้นนะฮะก็ยืนยันว่าเรางานของเราแล้วก็บรรยากาศในช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ของจังหวัดขอนแก่นไม่เงียบเหงาแน่นอนนะครับก็เชิญชวนพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าไม่รู้จะไปไหนนะครับ ขอนแก่นตอนนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ประสบภัยพิบัติเลยน้ำไม่ท่วม แล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็น้อยนะครับ ก็อากาศก็กำลังหนาวนะครับ เหมาะในการที่จะมามาท่องเที่ยวนะครับ มาซึมซับบรรยากาศภาคอีสานนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามีมีความน่าสนใจไม่แพ้กับที่ภาคอื่นๆนะครับ คือในส่วนนี้มันเป็นงบประมาณของของทางทางราชการนะครับ ที่เขาจัดสรรให้ทางวัฒนธรรมนะฮะ ฉะนั้นเราการที่ใช้หน้าศาลากลางคือลดต้นทุนเรื่องสถานที่ไป แล้วก็ตอนนี้ก็สิ่งที่เรากังวลคือถ้าไปใช้ที่อื่นเนี่ย หนึ่งค่าใช้จ่ายสองกลัวรถติดนะฮะกลัวปัญหาเรื่องรถติดก็พยายามที่จะเอาที่ราชการเป็นหลัก ซึ่งรอบๆเนี่ยช่วงปีใหม่ก็เรื่องจอดรถจอดลาก็จะง่ายขึ้นมากกว่างานใหม่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นวัตถุประสงค์อีกอันที่ใช้ที่นี่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีต้นทุนก็คือว่ามีมีเฮือนโบราณนะครับ ให้ลูกหลานที่ผมเชื่อว่าถ้า อย่างอย่างรุ่นผมไม่ทันแน่ รุ่นหลังไม่น่าจะทัน เพราะบ้านอย่างนี้ไม่มีใต้ถุนกันหมดละนะฮะ ก็ได้มาศึกษาว่าคนสมัยก่อนเขาอยู่กันยังไง มาเห็นได้ได้ได้มาเห็นของจริงนะฮะ ก็ก็อยากจะเชิญชวนตรงนี้ฮะ ทางทางตำรวจเนี่ยก็เต็มที่นะครับ ตำรวจนี่ห้ามลาห้ามขาดอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้เรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยยืนยันว่าขอนแก่นเนี่ยทำมาทั้งปี ไม่ใช่เพิ่งมาทำปีนี้ ปีนี้ก็ไม่ใช่แค่เจ็ดวัน รัฐบาลกำหนดให้สิบวันด้วยนะ ก็ก็ยืนยันว่าทางตำรวจเนี่ยห้ามลาห้ามขาดนะครับ ห้ามป่วยนะ ก็เราทำทำงานกันเต็มที่ร่วมกันทั้งตำรวจทั้งปกครอง
มีอะไรบ้าง
ก็มันก็จะเป็นอาหารเน้นอาหารอีสาน บางอย่างเนี่ยเด็กรุ่นหลังอาจจะกินไม่เป็นละ
อืม
อย่างไข่ผำอย่างลาบเทาเนี่ยนะ ซึ่งมันมีคุณค่าทางอาหารเยอะนะ มีเรื่องของโปรตีนวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นตัวชี้วัดว่าถ้ามีไข่ผำมีเทาเนี่ยแสดงว่า ธรรมชาติตรงนั้นเนี่ยบริสุทธิ์นะฮะ ปราศจากสิ่งสารเคมีอะไรต่างๆนะฮะ ก็แล้วก็มีมีอีกหลายอย่างนะครับ แล้วก็ผมว่าที่ที่มันค่อนข้างเข้ากับอากาศหนาวคือ ข้าวจี่อร่อย
อืม
นะฮะ อากาศเย็นๆเนี่ยมามากินข้าวจี่เนี่ยผมว่า เรื่องข้าวจี่เดี๋ยวนี้ผมว่าไม่ไม่ฮิตเฉพาะภาคอีสานผมไปพักพวกแถวกรุงเทพก็ก็กินเป็นนะก็กินเป็นส้มตำนี่ไม่ต้องห่วงนะครับก็ยี่สิบห้า นะฮะถึงยี่สิบเก้าครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องเขาดาวของเทศบาลนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าของของเอกชนเนี่ยเขาจะจัดปลาร้าหมอลำอีสาน to the world ช่วงยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าเราจัดก่อนวันหนึ่งแต่ก็จบวันเดียวกันนะฮะคือเหมือน เหมือนทำคนละเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
นะครับทำคนละที่แต่ก็เป็นเป็นเรื่องเดียวกันเพื่อเพื่อสร้างเมืองสร้างเมืองให้เป็นธีมของหมอลำแล้วก็อาหารเต๋าก็มาอยู่แล้วนะฮะก็เชิญชวน เอฟ ซี แต่ละวงมาผมเชื่อว่าแต่ละวงเขาก็มีการโปรโมทกันอยู่แล้วนะ ครับ